หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้เคยเล่าว่า ใต้ชายเขาฝั่งไทย ทางทิศตะวันตกของเมืองหลวงพระบางนั้น มีเมืองพญานาคตั้งอยู่ใหญ่โตมาก ซึ่งหัวหน้าพญานาคพาบริวารมาฟังธรรมท่านเสมอ และมากันมากมายในบางครั้ง พวกพญานาคไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนพวกเทวดา พวกเทวดาทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง มักมีปัญหามากพอๆกัน ส่วนความเลื่อมใสในธรรมนั้นมีพอๆกัน หลวงปู่มั่น ท่านพักอยู่ชายเขาลูกนั้น พญานาคมาเยี่ยมท่านแทบทุกคืน และมีบริวารติดตามมาไม่มากนัก นอกจากจะพามาเป็นพิเศษแล้ว ถ้าวันพญานาคจะพาบริวารมามาก ท่านก็จะทราบล่วงหน้าก่อนทุกครั้ง ท่านว่าท่านพักอยู่ที่นั่นเป็นประโยชน์แก่พวกนาค และพวกเทวดาโดยเฉพาะ ไม่ค่อยเกี่ยวกับประชาชนนัก พวกนาคมาเยี่ยมท่านไม่มาตอนดึกนัก ท่านว่าอาจเป็นเพราะที่ที่พักสงัด และอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน พวกนาคจึงพากันมาเยี่ยมเฉพาะที่นั่น ราว ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นาฬิกา ส่วนที่อื่นๆมาดึกกว่านั้นก็มี เวลาขนาดนั้นก็มี พวกพญานาค อารัธนานิมนต์ให้อยู่ที่นั่นนานๆเพื่อโปรดเขา เขาเลื่อมใสในท่านมาก และจัดบริวารให้มารักษา ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยผลัดเปลี่ยนวาระกันมิได้ขาด แต่เขาไม่ได้มาอยู่ใกล้นัก อยู่ห่างๆพอทราบ และรักษาเหตุการณ์เกี่ยวกับท่านได้สะดวก ส่วนพวกเทพโดยมาก มักมากันดึกกว่าพวกนาคคือตีหนึ่งตีสอง ถ้าอยู่ในเขาห่างไกลจากหมู่บ้าน พวกเทพก็มีมาแต่วันราวสี่ถึงห้าทุ่มอยู่บ้างจึงไม่แน่นัก แต่โดยมากนับแต่เที่ยงคืนขึ้นไป พวกเทพชอบมากันเป็นนิสัย การแสดงธรรมให้แก่พวกเทพฝั่งนั้น ท่านแสดงธรรมให้ฟัง และแก้ปัญหาให้เท่าที่จำเป็น แล้วก็บอกชาวเทพที่มาก่อนให้ทราบ ว่าถัดจากนี้ไปจะมีชาวเทพมาฟังธรรม และถามปัญหาอีกมาก พวกที่มาก่อนก็รีบลาท่านกลับ พวกที่มาทีหลังซึ่งรออยู่ห่างๆ พอไม่ให้เสียมารยาทความเคารพ ก็พากันเข้ามา ท่านก็เริ่มแสดงธรรมให้ฟัง ตามแต่บาทคาถาที่ท่านกำหนด ในขณะนั้นจะผุดขึ้นมา ซึ่งพอเหมาะกับจริตนิสัย และภูมิของเทพพวกนั้น บางทีหัวหน้าเทพก็แสดงความประสงค์ขึ้นเสียเองว่า ขอฟังธรรมนั้น ท่านก็เริ่มกำหนด พอธรรมนั้นผุดขึ้นมาก็เริ่มแสดงให้พวกเทพฟัง ในบางครั้งหัวหน้าเทพขอฟังธรรมประเภทนั้น ท่านสงสัยต้องถามเขาก่อนว่า ธรรมนั้นชื่ออะไรในสมัยนี้ เพราะชื่อธรรมที่พวกเทพ เคยนับถือกันมาตั้งแต่เดิมแต่สมัยโน้น กับชื่อธรรมในสมัยนี้ต่างกันในบางสูตรบางคัมภีร์ เขาก็บอกว่าอย่างนั้นในสมัยนี้ แต่สมัยโน้นซึ่งพวกเทพนับถือกันมาชื่อว่าอย่างนั้น บางวันพวกเทพเบื้องบนเบื้องล่าง บางพวกใดพวกหนึ่ง จะมาเยี่ยมฟังธรรมกับท่านในเวลาเดียวกัน กับพวกพญานาคจะมาก็มี เช่นเดียวกับแขกมนุษย์กล่าวมาเยี่ยมครูอาจารย์ ในเวลาเดียวกันฉะนั้น แต่นานๆมีครั้ง ในกรณีเช่นนี้เมื่อเขามา ในเวลาตรงกันบ่อยๆเข้า ท่านจำต้องตกลงกับเทพเบื้องบนเบื้องล่างว่า พวกนี้ ให้มาในเวลาเท่านั้น พวกนั้นให้มาในเวลาเท่านี้ พวกนาคให้มาเวลาเท่านั้น เพื่อความสะดวกทั้งฝ่ายพระ ฝ่ายเทพ และฝ่ายนาค จากหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น โดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี เล่าเรื่องหลวงปู่มั่น สมเด็จพระญาณสังวร มีเรื่องเล่ากันนานปีมาแล้วว่า ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตมหาเถระ ท่านเคยเล่าว่าคืนหนึ่ง ขณะท่านปฏิบัติอยู่ในป่า ใจร่ำร้องกราบพระพุทธบาทสมเด็จพระบรมศาสดา ขอประทานพระมหาเมตตา ให้ท่านพระอาจารย์ท่านรู้วิธีปฏิบัติ ที่จะนำไปสู่ความสมปรารถนาให้พ้นทุกข์ และสมเด็จพระบรมศาสดา ก็ทรงพระเมตตาเสด็จลงให้ท่านพระอาจารย์ได้เฝ้าพระพุทธบาท รับประทานวิธีปฏิบัติธรรม ไปสู่ความไกลกิเลสได้สิ้นเชิง ท่านอาจารย์ท่านเล่าว่า สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จลง ให้ท่านได้เฝ้าพระพุทธบาท และได้เห็นพระพุทธองค์ดังได้เฝ้าพระองค์จริง ขณะทรงดำรงพระชนมายุสังขารอยู่ขณะนั้น ไม่ทราบว่าท่านพระอาจารย์ท่านบอกหรือเปล่าว่า ท่านที่มีความปิติสมนัตเพียงไร ในบุญวาสนาของท่าน ที่ไม่น่าเป็นไปได้ในชีวิตผู้ใด แต่ได้เกิดแก่ชีวิตท่านพระอาจารย์ท่านแล้วจริง โปรดประทานพระมหากรุณา ให้ท่านพระอาจารย์ท่านรู้วิธีเดินจงกรม วิธีปฏิบัติจิตใจ และจนในที่สุด ท่านพระอาจารย์ ท่านก็ได้เป็นดั่งองค์แทนศิษยานุศิษย์ผู้สามารถปฏิบัติธรรม ดำเนินถึงความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ได้เป็นพระอาจารย์สายปฏิบัติธรรมองค์สำคัญที่สุดอยู่ในยุคนี้ เป็นที่รู้กันอยู่ในบรรดาผู้ใส่ใจ ในการปฏิบัติธรรมทุกถ้วนหน้า เรื่องนี้ ที่ท่านพระอาจารย์ท่านได้เล่าไว้ ไม่เพียงทำให้ท่าน ได้เป็นอาจารย์ผู้สอนธรรมะสำคัญ แก่ศิษยานุศิษย์มากมาย แต่ทำให้ได้ความเข้าใจ ในสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลย ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ว่าเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดา เสด็จอยู่ในเมืองพระนิพพานแน่ ยังทรงได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง ที่ควรแก่การได้รับพระพุทธเมตตา เช่นท่านอาจารย์มั่นท่านนั่นเอง ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นท่านควรที่สุดแน่นอนแล้ว ที่จะได้รับพระมหากรุณา ผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ศึกษาธรรมทั้งหลาย ย่อมเห็นด้วยกับความจริงนี้แน่นอน จากแสงส่องใจ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้า หลวงปู่มั่นเล่าเรื่อง คำบอกเล่าของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรื่องอริยบุคคลนี้ ท่านพระอาจารย์ปรารภไว้หลายสถานที่หลายวาระ ต่างๆกันแล้วแต่เหตุ ท่านเล่าว่าชาวพุทธมีหลายประเทศ แต่จะขอกล่าวเฉพาะใกล้เคียง เขมร ลาว เวียดนาม และพม่า นอกนี้ไม่กล่าว ท่านพระอาจารย์บอกว่า เราไม่ได้ว่าเขาเหล่านั้นแต่ได้พิจารณาแล้ว ไม่มีก็ว่าไม่มี มีก็ว่ามี ท่านพระอาจารย์บอกว่า พระอริยบุคคลในประเทศเหล่านี้ มีที่ประเทศพม่าเพียงคนเดียว คือหมู่บ้านที่ท่านไปจำพรรษา เป็นผ้าขาว ที่ผู้เล่าเคยเล่าว่าบุตรสาวบุตรเขย และบุตรชายของตาผ้าขาวนั้นละ่ะ ที่มาจัดเสนาสนะของบิดาของเขาถวายท่านพระอาจารย์ และท่านเจ้าคุณบุญมั่น ครั้งจำพรรษาที่ประเทศพม่า ท่านว่ายกเว้นสยามคือ ประเทศไทยแล้วนอกนั้นไม่มี สำหรับสยามประเทศ ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงปัจจุบัน มีติดต่อมาโดยไม่ขาดสาย ทั้งคฤหัสถ์ชายหญิงและบรรพชิต แต่มักขั้นต้นคฤหัสถ์มากกว่า ทั้งปริมาณและมีสิกขาน้อยกว่า และท่านเล่าต่อไป ว่าเราไม่ได้ว่าเขา เราไม่ได้ดูหมิ่นเขา เพราะประเทศเหล่านั้นขาดความพร้อม คือคุณสมบัติหลายอย่าง เช่นเรื่องอักขระ ที่ไม่เป็นพุทธภาษาหรือฐานก่อนวิบัติ และองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือองค์พระมหากษัตริย์ของประเทศ ที่ได้นับถือพระพุทธศาสนานี้ก็สำคัญ ขาดไม่ได้ ถ้าขาดไป อริยบุคคลก็ขาดไปด้วย ท่านพระอาจารย์ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าจะทรงประกาศพระศาสนา ทรงหาหลักค้ำประกันอันมั่นคง คือมุ่งไปที่พระเจ้าพิมพิสาร ความสำคัญอันนี้มีมาตลอด หากประเทศใดไม่มีองค์ประกอบนี้ ซึ่งเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ก็ปฏิเสธได้เลย เปรียบท่านอาจารย์ว่า เหมือนกับก้อนเส้าสามก้อน ก้อนที่หนึ่งคือความเป็นชาติ ก้อนที่สองมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ก้อนที่สามคือมีองค์พระมหากษัตริย์ เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก หากขาดไปก้อนใดก้อนหนึ่ง ก็จะขาดความสมบูรณ์ไป ไม่สามารถจะใช้นึ่งต้มแกงหุงหาอาหารได้ เราโชคดีขนาดไหนแล้ว ได้เกิดเป็นมนุษย์ เราได้มานับถือศาสนาพุทธ เราได้เกิดในประเทศที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจ ในแนวทางการปฏิบัติ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทางปฏิบัติมรรคผลเพื่อนิพพาน มีอยู่จริง ถ้าเราเอาจริงเอาจัง มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด ก็จะสามารถถึงที่สุดแห่งกองทุกข์คือพระนิพพาน ได้ทุกท่านขออนุโมทนาค่ะ หลวงปู่มั่นเล่าในป่าลึกมีพวกพิสดารมากหลายพันจำพวก มาหาท่านแทบไม่เว้นแต่ละคืน การเทศโปรดสิ่งมีชีวิตจำพวกกายทิพย์ในภพภูมิต่างๆ ก็เป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่ง ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้กระทำอย่างแข็งขันมาตลอด จนถึงวันมรณภาพ ไม่ว่าจะพักอยู่ที่แห่งใด หลวงปู่มั่นจำต้องได้ติดต่อสื่อสารกับพวกกายทิพย์ประเภทต่างๆอยู่เสมอ ยิ่งเวลาที่พักอยู่ในป่าในเขา อันปราศจากผู้คนด้วยแล้ว พวกกายทิพย์จากภพภูมิชั้นต่างๆ ก็ยิ่งมาเกี่ยวข้องกับท่านมากเป็นพิเศษ แทบไม่เว้นแต่ละคืน แม้แต่พวกผีเปรตที่รอรับไทยทานจากญาติญาติ ก็ยังอุตส่าห์มาติดต่อกับท่าน เพื่อขอให้ท่านเมตตาช่วยบอกกับญาติญาติของเขา ให้ทำบุญทำทาน แล้วอุทิศแผ่ส่วนกุศลไปให้ ความทุกข์จะได้เบาบางลง เวลาที่หลวงปู่มั่นถามถึงญาติของผีเปรต ที่มาขอส่วนบุญว่าเป็นใคร ก็บอกกันไปคนละโลกจนไม่รู้เรื่องกัน เพราะผู้ที่ตายไปตกนรกตั้งหมื่นตั้งแสนปีทิพย์ กว่าจะพ้นทุกข์ขึ้นมาและเสวยเศษกรรมปลีกย่อย ก็นานจนไม่สามารถ ค้นหาต้นต่อหน่อแขนง แห่งโคตรแท้ได้ว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็สุดวิสัยจะช่วยได้ ก็ต้องยอมทนทุกข์เสวยกรรมนั้นต่อไป โดยไม่รู้กำหนด รายที่พอช่วยได้บ้างก็มี อย่างเช่นรายที่เสวยผลกรรมไม่นานและไม่หนัก ทั้งอยู่ในฐานะที่ควรจะรับทานจากญาติได้ เพราะโคตรแท้ที่เป็นญาติก็ยังมี ชื่อญาติ และสถานที่ก็จำได้ ทั้งอยู่ไม่ไกลกับสถานที่ที่มาติดต่อ ที่ขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่มั่น ซึ่งถ้าอย่างนี้ท่านก็สามารถอนุเคราะห์ช่วยเหลือได้ โดยการหาอุบาย แสดงธรรมให้ญาติคนคนนั้นได้ทราบ แล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปยังผู้ล่วงลับ ซึ่งรอรับพร้อมอยู่แล้ว แต่บางราย ก็สามารถรับส่วนกุศล จากการอุทิศของผู้ใจบุญทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปได้เอง หลวงปู่มั่นช่วยสองดวงวิญญาณพี่น้อง จิตเต อสังกิลิเท สุขติปาติกังขา เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นที่ไป หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐาน นับเป็นสายกรรมฐานที่มีลูกศิษย์มากมาย หลวงปู่มั่นน้อยครั้งที่ท่านจะกล่าวถึงเรื่องพูดผีหรือเทวดา แต่มีเรื่องหนึ่ง ที่ท่านมักจะเล่าเพราะเรื่องนี้มีคติ สอนให้คนไม่ยึดติดในบุญในถาวรวัตถุ ไม่งั้นอาจเป็นเช่นดังดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่มั่น ท่านได้ธุดงค์เข้าไปในป่าลึก ได้ไปพบกับเจดีย์สร้างยังไม่เสร็จ ท่านก็เกิดความแปลกใจว่าใครหนอ มาสร้างเจดีย์ในป่าลึกขนาดนี้ เมื่อท่านพิจารณาว่าที่นั่นเหมาะแก่การปักกรด ท่านจึงปรากฏลง และนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่น ตกดึกคืนนั้น ขณะที่ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่ มีสามเณรกับผู้หญิง ได้เข้ามาหาท่านเพื่อท่านพิจารณาแล้ว ก็พบว่าทั้งคู่ไม่ใช่มนุษย์ ท่านจึงใช้ญาณอันแจ่มใส เพื่อดูว่าทั้งสองมีความเป็นมาอย่างไร ก็เลยทราบว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน หนีภัยสงครามในสมัยกรุงศรีอยุธยา และเมื่อมาถึงที่นี่ทั้งสองเกิดศรัทธา สร้างเจดีย์ถวายพระพุทธองค์ แต่เจดีย์ยังไม่ทันแล้วเสร็จ ทั้งคู่ก็เกิดเจ็บป่วยและตายลงไปเสียก่อน ด้วยจิตที่ตอนนั้นเกิดความกังวล กลัวว่าพระเจดีย์จะไม่แล้วเสร็จ นับเป็นจิตที่เศร้าหมองทำให้ทั้งคู่ ต้องเกิดเป็นเปรตมาเฝ้าเจดีย์นั่นเอง และเมื่อหลวงปู่มั่นทราบเรื่องของทั้งคู่แล้ว ทั้งจึงเทศสอนวิญญาณทั้งคู่ในเรื่องของการปล่อยวาง และเมื่อทั้งคู่ได้รับการเทศสอนจากหลวงปู่มั่น ทำให้ทั้งคู่เลิกยึดติดในพระเจดีย์ และด้วยอำนาจผลบุญแห่งความศรัทธา ในการสร้างเจดีย์ถวายพระพุทธเจ้า ทำให้ทั้งคู่ได้ไปจุติในสวงสวรรค์ การทำบุญเป็นสิ่งที่ประเสริฐ แต่หากไม่ใช้ปัญญา อาจจะทำให้เกิดการลุ่มหลงในบุญ ยึดมั่นถือมั่นในถาวรวัตถุ จะต้องมาทุกข์และทรมาน เหมือนเช่นดั่งดวงวิญญาณทั้งสองนี้เป็นต้น